แนวทางการดำเนินงานของเรานะคะ ที่ว่าเอ๊ะจังหวัดพิษณุโลกเราทำยังไง ก็คือการบูรณาการทุกภาคส่วนเลยนะคะ
อืม
โดยการเราจะยึดพื้นที่เป็นที่ตั้งเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าความเข้มข้นในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยจะดูทุกมิติเลยค่ะ อันดับแรกเราจะเริ่มที่มิติทางด้านคนก่อนเลยนะคะ ว่าคนของจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยมีความพร้อมไหมศักยภาพเป็นยังไง
อา
ตั้งใจทำการหรือเปล่าถนนนะด้านถนนนี่คือถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อไหมสะดวกปลอดภัยหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอันหนึงก็คือยานพาหนะนะคะว่าก่อนคุณจะขับออกไปไหนเนี่ยยานพาหนะคุณต้องพร้อมนะคะต้องพร้อมที่จะเดินทางค่ะ อันนี้เราก็จะดูให้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยค่ะเมื่อเราทำตรงจุดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายค่ะ เมื่อทุกส่วนบูรณาการกันแล้วกฎหมายต้องมาค่ะ
อืม
ตอนนี้ตำรวจก็จะเริ่มจับแล้วนะคะแล้วก็
อืม
คือเริ่มใช้มาตรการเข้ามามีส่วนร่วมและอันดับแรกเราก็จะประเภทแบบให้บริการทุกอย่างเลยนะคะในเมื่อเราให้บริการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันยังมีการฝ่าฝืนอีกมันก็ต้องมีมาตรการเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดน้อยลงขึ้นนะคะ
อืมค่ะใช่ค่ะท่าน
ที่เจอบ่อยสุดเลยนะก็คือเมาแล้วขับแล้วก็ขับ
โอ้โฮไม่ดี
อืมอัน
รถเร็ว
เลยไม่น่ารัก
เนี้ย Top of the
เมา
เลยอืม
Town ท็อปมาก
แล้วขับนี่เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะอันที่สองก็คือใช้ความเร็วค่ะ
อ
ๆค่ะ
ใช้ความเร็วเนี่ยค่ะสองคดีเนี่ยเยอะมากตำรวจบอกไม่มีที่จะให้จับกุมแล้วคือแบบเต็มมากเลยตำรวจก็ทำเต็มที่เราก็
า เยอะ
ค่ะ
ตำรวจก็จับจริง ๆนะคะ แต่ก็เนาะมันก็ยังเกิดขึ้นทุกปีเลยอะค่ะ
ค่ะแล้วท่านปภคิดว่าการสัญจรในปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอะฮะ
อืม ในปีนี้ปี 2565 เนี่ยนะคะจะมีปริมาณรถเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้ว
เยอะกว่าปีที่แล้วไหมคะท่าน
โอกาสที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นยังไงกัน
โอ้โห อันนี้
อืม
บ้าง
ได้ตอบได้เต็มๆเลยนะคะ ว่าปีนี้ค่ะจะต้องเกิดขึ้นแบบ แน่นอนนะคะ เพราะว่า
คนเดินทางเยอะมากรถเริ่มติดแล้วเนี่ย <chuckles>
ใช่เพราะ2 ปีที่ผ่านมานะคะก็เหมือนถูกจำกัดเนาะไม่ให้เข้าจังหวัดไม่ให้กรุงเทพไม่ให้ไปเที่ยวไปไหนเยี่ยม
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ยงเยี่ยมญาติว่าทางพจังหวัดแล้วก็ทางจังหวัดที่พวกเรานะก็เตรียมความพร้อมมาตรการการจัดด่านนะคะ
อืม
ทั้ง9อำเภอและรวมด่านแล้วทั้งหมดเนี่ย47ด่านเลยนะคะ
ค่ะ
โดยด่านหลักเนี่ยทุกอำเภอจะมี2ด่านนะแล้วก็ด่านรองเนี่ยคือตำบลละ3ด่านรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย48ด่านนะคะเนี่ยท่านผู้ พิษณุโลกนะคะท่านรณชัยศิริสั่งให้ตั้งด่านในตรงจุดนี้เตรียมความพร้อมหมดแล้วถามว่าตั้งด่านคนมาดูแลไหมผู้ว่าเนี่ยดูแลทั้งอำเภอเลยนะคะสำหรับท่านรองก็จะแบ่งกันไปนะคะแต่ก็จะแบ่งอำเภอแลไปค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างก็คือท่านนี้ไม่ได้กลับบ้านกันหลักอยู่ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็อำนวยความสะดวกหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ